สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับครูเก๋อีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ มีนิทานจะมาเล่าให้ฟังค่ะ นิทานของวันนี้ชื่อเรื่องเทวดาสององค์ค่ะ ก็คือมีเทวดาอยู่สององค์ อยู่บนสวรรค์นะคะ มีเทวดาที่เป็นเทวดาอาวุโสก็คือแก่นั่นแหละค่ะ มีเทวดาแก่กับเทวดา เอาแบบนี้มีเทวดาองค์ใหญ่กับเทวดาองค์เล็กแบบนี้ดีกว่าองค์เล็กก็คือยังอาวุโสไม่ถึงก็คือยังอายุยังน้อยอยู่ แล้วเทวดาองค์เล็กเนี่ยก็อยากจะลงมาเที่ยวยังโลกมนุษย์นะคะ ก็เลยไปชวนให้เทวดาอาวุโสเนี่ยพาลงมายังโลกมนุษย์ พอลงมาที่โลกมนุษย์นะคะ ทั้งสองคนก็ ไปอาศัยนะคะ ไปขอพักอาศัยอยู่บ้านหลังหนึ่งก็น่าจะเป็นบ้านของเศรษฐีนะคะ เพราะว่าหลังใหญ่โตมากนะคะ หลังใหญ่โตแล้วก็ร่ำรวย มีข้าทาสบริวาร มีห้องอยู่หลายห้องนะคะ แต่ว่านะคะ พอเทวดาทั้งสองคนปลอมตัวเป็นชาวบ้านเนี่ย เข้าไปขออาศัยกับท่านเศรษฐีนะคะ ท่านเศรษฐีก็ให้ไปอยู่ห้องนะคะ ห้องเล็กๆเก่าๆห้องนึงนะคะ เป็นห้องเล็กๆเก่าๆอยู่เป็นห้องใต้ดินด้วย ผนังก็แตกร้าวนะคะแบบซอมซ่อค่ะ เป็นห้องที่ไม่น่าอยู่เลย ทั้งๆที่เศรษฐีก็มีห้องเยอะแยะมากมายนะคะ อาหารก็จัดให้กินธรรมดาเหมือนให้คนงานทั่วไปกินนะคะ ทีนี้เทวดาเล็กนะคะ พอตกกลางคืนมาเนี่ยที่จะพักผ่อนแล้วเทวดาเล็กก็เลยบ่นกับเทวดาเทวดาอาวุโสนะคะว่า โห เศรษฐีก็ออกออกจะรวย ดูสิ ดูให้พวกเราอยู่ในอยู่ในห้องซอมซ่อที่ผนังก็แตกนะคะ รกชื้นนะคะ เป็นห้องใต้ดินธรรมดาเก่าๆ แทนที่ตัวเองก็มีห้องตั้งเยอะตั้งแยะ อาหารก็ให้กินอะไรก็ไม่รู้นะคะ เทวดาองค์เล็กก็ก็บ่นให้เทวดาอาวุโสฟัง แล้วนะคะ ก็เผลอหลับไปค่ะ ทีนี้เทวดาองค์เล็กรู้สึกตัวขึ้นมากลางดึกนะคะ ตื่นขึ้นมา สิ่งที่เทวดาองค์เล็กเห็นนะคะ ก็คือเทวดาองค์ใหญ่ กำลังช่วยกำลังแบบช่วยซ่อมแซมผนังบ้านให้กับเศรษฐีนะคะ เอาไม้มาตอกตรงผนังที่มันแตกมันร้าวที่มันกำลังจะผุพังนะคะ ซ่อมผนังซ่อมอะไรให้แบบแน่นหนาอย่างดีแบบอ๋อ คือจนเทวดาองค์เล็กอะค่ะ แปลกใจว่า เฮ้ย นี่ขนาดท่านเศรษฐีทำไม่ดีกับเราขนาดนี้แล้วอะทำไมอะทำไมท่านจะต้องดูแลดีขนาดนี้นะคะ ก็จนถึงตอนเช้าทั้งสองคนก็ลาเศรษฐีแล้วก็ออกเดินทางต่อนะคะ ในเช้าวันต่อมานะคะ วันต่อมาทั้งสองคนก็เดินทางต่อแล้วก็มาพบกับกระท่อมนะคะ กับกระท่อมหลังหนึ่งหลังเล็กๆ แล้วก็มีชายแก่นะคะ อยู่ที่กระท่อมนั้นด้วยนะคะ เอาง่ายๆเป็นเหมือนชายแก่ยากจนน่ะก็แค่มีกระท่อมหลังเล็กๆหลังนึงหน้าบ้านก็มีกองฟางนะคะแล้วก็เลี้ยงวัวไว้ตัวนึงทรัพย์สินก็ไม่ได้มีสมบัติพัสถานอะไรมากมายเลยนะคะแล้วชายแก่เอ้ย แล้วเทวดาอาวุโส กับเทวดาองค์เล็กก็เลยไปขออาศัยอยู่กับชายแก่นะคะชายแก่ก็จัดห้องหับของเขานั่นแหละค่ะให้นอนแล้วชายแก่ก็บอกว่าไม่เป็นไรท่านทั้งสองคนน่ะเดินทางมาไกลน่าจะเหนื่อยให้ท่านทั้งสองคนน่ะพักในห้องนี้แหละเดี๋ยวเราอ่ะจะออกไปนอนกับวัวที่อยู่ข้างนอกเองนะคะเดี๋ยวเขาจะไปนอนที่คอกวัว แล้วเขาอ่ะก็มีหมั่นโถอยู่สองก้อนนะคะหมั่นโถอยู่สองก้อนเขาก็ถ้าเขากินเดี๋ยวเทวดาก็ต้องไม่ได้กินแน่เลยเพราะกับข้าวทั้งบ้านเขามันมีอยู่แค่นั้นนะคะอาหารที่เหลืออยู่เขาก็เลยเอาหมั่นโถทั้งสองอันนั้นน่ะให้กับเทวดาอาวุโสแล้วก็เทวดาเล็กกินกันคนละก้อนนะคะโดยที่เขาบอกไปว่าไม่เป็นไรท่านทั้งสองคนมาเหนื่อยๆท่านกินเถอะเราอ่ะไม่เป็นไรเรากินแล้วเราอิ่มเรียบร้อยแล้วแหละนะคะชายแก่บอกก็คือทั้งๆที่ยังไม่กินนะคะแต่ว่าก็คือเหมือนเขาเป็นคนดีแล้วก็เสียสละให้กับเทวดาอาวุโสแล้วก็เทวดาเล็กนะคะได้กินอิ่มได้นอนหลับแล้วเขาก็ออกไปนอนที่คอกวัว ปรากฏว่าตกดึกค่ะ ฝนพายุนะคะกระหน่ำตกอย่างแรงอย่างหนักเลยค่ะแล้วในคืนที่ฝนตกนั่นแหละก็เกิดฟ้าผ่าค่ะเปรี้ยงลงมา ฟ้าผ่าลงไปที่คอกวัวนะคะแต่ผ่าไปที่วัวแล้ววัวของชายแก่ก็ตายนะคะทีนี้เทวดาอาวุโสกับเทวดาองค์เล็กที่อยู่ในบ้านนะคะเทวดาองค์เล็กเนี่ยก็มองไปที่เทวดาอาวุโสว่า ท่าน เนี่ยท่านทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะในเมื่อท่านเป็นเทวดาท่านสามารถช่วยได้ ทำไม ทำไมท่านถึงปล่อยให้ วัวของชายแก่โดนฟ้าผ่า ทั้งๆที่เขาก็ดีกับเรามากเขาเป็นคนดีมากเขาทำดีมาก นะคะเทวดาอาวุโสก็ได้แต่มองหน้าเทวดาองค์เล็กแต่ว่าก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะ จนในที่สุดถึงตอนเช้าวันถัดมาทั้งสองคนนะคะทั้งสองเทวดาทั้งสององค์อ่ะก็ร่ำลาชายแก่ แล้วก็กลับขึ้นไปที่สวรรค์นะคะ พอกลับขึ้นไปแล้ว ด้วยความสงสัยค่ะของเทวดาองค์เล็กเขาเกิดความสงสัยเป็นอย่างมากว่า มันยังไงกันแน่นะคะเขาก็เลยไปที่สมุดทะเบียนประวัติอ่าแน่นอนเทวดาก็จะต้องมีประวัติของมนุษย์อยู่แล้วว่าใครใครอะไรยังไงบ้างใช่ไหม พอไปตรวจดูนะคะในที่สุดเทวดาเด็กก็เลยได้ทราบความจริงว่า ที่จริงแล้วอ่ะตามทะเบียนประวัติอ่ะคือเศรษฐีปีนี้กำลังจะได้รับโชค เพราะว่าบรรพบุรุษของเขานะคะได้ฝังเพชรทรัพย์สมบัติมากมายเลยนะคะ ทั้งเพชรทั้งทองทั้งทรัพย์สินมากมาย ที่บรรพบุรุษเขาสืบทอดกันมาเรื่อยๆอ่ะได้ฝังทรัพย์สมบัติเหล่านั้นเอาไว้ที่ห้องใต้ดิน แล้วก็ได้โบกปูนทับเอาไว้ แต่ด้วยระยะเวลาที่ผ่านไปอะค่ะ ปูนหรือว่าผนังห้องตรงนั้นมันก็เลยแตกร้าว พอมันแตกร้าว แล้วเศรษฐีมาเห็นเขาก็จะได้รับทรัพย์สมบัติใน วัยๆนี้นะคะ ตามประวัติที่เขาตรวจ แต่ในเมื่อเขาใจร้ายกับเทวดานะคะ เขาไม่ช่วยเหลือคนที่มาขอความช่วยเหลือเขาเลยนะคะ เทวดาองค์ใหญ่ก็เลยเอาปูนไปโบกทับ ก็เลยไปซ่อมผนังตรงนั้น เพื่อไปปิดให้มิดไม่ให้เศรษฐีได้รับทรัพย์สมบัติตามที่ควรจะเป็นนะคะ ส่วนนะคะในประวัติของชายแก่ พบว่าที่นะคะคืนนั้นที่ฟ้าผ่าจริงๆแล้วตามอายุไข ชายแก่จะมีอายุถึงแค่คืนนั้นแล้วเขาจะต้องเสียชีวิตนะคะ คืออายุไขที่เขาทำข้อตกลงกับสวรรค์เอาไว้อะคืออายุเขาจะสิ้นสุดแค่นั้น แล้วคืนนั้นเป็นวันที่เขาต้องสิ้นอายุไขพอดีค่ะ แต่ว่าด้วยความดีนะคะ ที่เขาช่วยเหลือเทวดาทั้งสององค์ให้มีที่พัก ให้มีอาหารกินนะคะ ด้วยความดีของเขาเทวดาก็เลยให้ฟ้าแทนที่จะผ่าไปที่ชายแก่ค่ะ ให้ฟ้าไปผ่าวัว แล้วให้วัวเสียชีวิตแทนเขานะคะ และนิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงนะคะ ทีนี้พอฟังแล้วครูเก๋จะถามว่าได้ข้อคิดอะไรจากนิทานเรื่องนี้คะ ให้เวลาคิดนิดนึง ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กสำหรับนะคะ ข้อคิดในมุมมองของครูเก๋เองนะคะ ก็คือว่าคนเราอ่ะแข่งบุญแข่งวาสนา มันแข่งกันไม่ได้เนาะ คนโบราณเราก็พูดอยู่ว่าการแข่งบุญแข่งวาสนามันมันแข่งกันยาก แต่ในเรื่องของการแข่งทำความดีอ่ะ มันแข่งกันได้ ใช่ไหมคะ แล้วก็ความดีอ่ะ ใครทำคนนั้นก็ได้ แน่นอนอาจจะมีคนเคยตัดพ้อว่า เฮ้ย ทำไมฉันทำดีแทบตายฉันไม่ได้ดี ฉันทำดีแล้วนะ ฉันก็ว่าฉันเต็มที่แล้วนะ ทำไมฉันยังไม่ได้ดี จริงๆมันไม่ใช่หรอกค่ะ เราอาจจะได้รับสิ่งตอบแทนในสิ่งดีๆเหล่านั้นแล้ว เพียงแต่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ เหมือนอย่างชายแก่เห็นไหมคะ จริงๆแล้วอะในคืนนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำความดี ไม่ได้ช่วยเหลือเทวดา ไม่ได้มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น หรือไม่ได้สะสมความดีมาเลยอะในคืนนั้นก็คือเขาจะต้องสิ้นอายุไข แล้วก็ไม่ได้อยู่ต่อแล้วนะคะ ถ้าเรามองในมุมมุมหนึ่งอาจจะพอเราไม่รู้ตัวว่าเราได้รับสิ่งดีๆตอบแทนแล้ว แต่ว่าวัวเขาตาย ถ้ามองอ่ะก็จะมองว่าแม่งเอ้ยกูทำดีมาแทบตายทำดีแบบสุดๆอ่ะ แต่ทำไมก็ยังไม่ได้ดีวะเนี่ยดูสิ ทรัพย์สมบัติอะไรก็ไม่มีวัวที่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายก็ยังต้องมาเสียไปอีกต้องมาโดนฟ้าผ่าไปอีก ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วอ่ะคนที่จะต้องเสียชีวิตคือเขาแต่เขาคือได้รับสิ่งตอบแทนดีๆแล้ว ความดีบางอย่างมันมาช่วยเหลือเราโดยที่เราไม่รู้ตัว เหมือนกันกับเศรษฐีถ้าย้อนกลับไป บางคนบอกว่าโอ้ไอ้นั่นมันทำชั่วก็ยังเห็นมันยังรวยเอารวยเอายังเห็นมันดีอยู่เลยอ่ะมันทำไม่ดีแต่มันก็ยังมีทรัพย์สินมากมายแต่จริงๆแล้วอ่ะชีวิตเขาอาจจะดีกว่านั้น ใช่ไหม ถ้าในคืนนั้นน่ะเขาช่วยเหลือเขามีน้ำใจอ่ะ ผนังตรงที่ว่าเทวดาไปซ่อมอ่ะมันก็จะแตกร้าวทรัพย์สมบัติก็จะโผล่ออกมาอีกเยอะแยะมากมายเขายังจะรวยกว่านั้นอีกเยอะเขายังจะได้โชคกว่านั้นอีกเยอะ แต่เพราะความที่เขาทำไม่ดีเขาเลยได้รับผลตอบแทนแบบนั้นไงคะ เก็ตไหมที่ครูเก๋พูดเนี่ย เพราะฉะนั้น ครูเก๋ว่าเราทำดีกันต่อไปเถอะนะคะ ไม่ว่าจะด้วยคำพูดด้วยวาจาไม่ว่าจะต่อหน้าหรือจะลับหลังนะคะคนที่กำลังเจอเรื่องแย่ๆคนที่กำลังรู้สึกแย่คนที่กำลังรู้สึกว่า ทำไมทำดีแล้วมันมันไม่ได้รับการตอบแทนดีๆไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะ เราทำดีเราก็จะได้รับสิ่งดีๆเพียงแต่บางทีมันมาในรูปแบบอื่นๆที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ สำหรับวันนี้ฝากนิทานที่เป็นข้อคิดดีๆเอาไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย